สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Naraka นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยวันนี้เหมือนจะมีตัวละครใหม่นะครับเพื่อนๆ ตัวละครใหม่ พี่โมเซ่ตัวละครใหม่เป็นยังไง
ก็ดี
ชื่อไซนะทุกคน
ดีอยู่ดีอยู่
ชื่อไซใช่ไหมคะ
ดี ดีมาก
นี่ตัวละครใหม่อยู่นี่นะครับเพื่อนๆ
ดีดีอยู่
เห็นไหมครับ
นี่
นี่ตัวละครใหม่ไหมครับ
วิ่งเร็วมาก
มีทักษะพิเศษอะไร
แต่พิเศษก็คือ
วิ่งเร็วเหรอ
พลัง F นะ มันจะวิ่งเร็ว แล้วถ้าเราอยากกด F รัวเกินนะ เพราะถ้าเรากด F รัวเกินมันจะทำให้การวิ่งเร็วของเราหาย เราต้องชาร์จ 20 กว่าวิ
อ๋อ ตัวละครนี้มันมีอะไรพิเศษบ้างพี่แม็ปซี่
ข้ อดีของมันก็คือถ้าเราใช้ ulti อ่ะ ถ้าเราใช้พลัง V อ่ะ พลังโหดสุดของมันนะ
Sterling equipment devoid of curses or demons.
ข้อดีของมันก็คือจะตีไกลมาก
A pleasant fluke.
ทำให้บอท มาหาเราไม่ได้ และ
ได
เราก็จะสู้มันระยะไกลแล้วเราก็จะชนะมันได้ง่ายขึ้น
กุญแจมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
มันเจ๋งแล้ว
กุญแจสี่ดอกอีกแล้วสี่เหลี่ยมอีกแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเงินใช่ไหมพี่แม็ปซี่
มันจะสุ่มมั้ง
สุ่มใช่ไหม มันได้ยินเสียงบอทฮะ
เหมือนกันได้ยินเสียงมันดึงตะขอ
ตุ้ม เป็น
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
ในจุดก็จับได้
This wouldn't gut a dove.
อุ้ยนิดเดียว
Broken.
โอ้โห
เดี๋ยวหนูรีบวิ่งไปช่วยแป๊บนึงนะ
ได้
ไอ้นี่มันร้าย
ด้วย
ฟาดอย่างเดียวเลย
หนูกำลังรีบอยู่
และแถมตอนสุดท้ายมันทำเป็นท่าถอดดาบนะครับ
โอ้โห นี่หนูรีบวิ่งมาช่วย
มันเหลือหยดไม่เยอะเท่าไหร่ เอฟซีฆ่ามันเลยเหลือไม่เยอะ
แป๊บนึงหนูจะต้องฮิวปลาปลาขึ้นมาให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าปล่อยตอนนี้มันจะนั่นมากเลย
อยู่ไหนอะ ตัวนั้น
Consider yourself under my protection
มันใช้
for the moment.
greatsword แบบเนี้ย เป็น spear น้องหมาด้วย
Your assistance is noted.
greatsword โอ้น่ารัก ดูดี น่ารักน้องหมาดีมาก
ไอ้นี่ท่าถอดดาบนี้เก่งจริงเลยยอมรับ เลย
This wouldn't gut a dove. Why do they challenge me? It never ends well for them.
ทำไมไม่มีที่ซ่อมเกาะเลย
โอ้โหเป็นแค่ดอกเดียวด้วยอะเนาะ
ที่ซ่อมเกาะเหรอ
ทำไมบอทไม่มีที่ซ่อมเกาะเลย
เอาไหมสองอัน
ใช่ที่ซ่อมเกาะไม่มีเลย
มีอยู่
I am restored.
ไม่ก็จะเอาเกาะเต็มไปเลยก็ได้
One day, perhaps, I will be mortal.
มีสองทางเลือก
กดเต็มไปเลย ก็ คือ
This wouldn't gut a dove.
กดนี้ให้
I sound
โอ้โห
โอ้
alive, only
นี่โอ้ยทำไมตีได้ก่อน
แป๊บหนึ่งพี่แม็ปซี่
ก็ตีก่อน นี่
เดี๋ยวจะกดใช้ V เลย
Purify the souls of their filth.
Shame. Be more interesting. I'm only sorry it didn't hurt more.
โอ้อาวุธเนี่ยมันเป็นอาวุธควบคุมเลยอะตีทางไกลได้มากเลย เก็บตัวบูมบ้างละกันเพราะว่าเลือดลด เก็บตังค์ ซ่อม แล้วก็
พี่แม็ปซี่มาเก็บโซบูมบ้างพี่แม็ปซี่
ไม่เป็นไรวีหนูเต็มแล้วก็เลือด
Our armor is whole again.
หนูเต็มละ อะไรเนี่ย อะไร มันเป็น challenge อะไรสักอย่างอะ
พี่แม็ปซี่เก็บโซบูมด้วย
ลองดูไหม
ได้ตั้ง 12,000
ลองดูไหม
ลองมาดูมา ต้องการไหมก็เอาเลย
เอาเลยนะ
The shadow will shortly begin to spread.
ได้ แล้วมันอยู่ไหนอะเอาตรงนั้น คืออะไรอะ แล้วแอมโมเซ่คือ
จะหนีไปไหน
อ๋อ เอาชีวิตรอดจากผู้สูงอย่าตาย งั้นจะไม่ค่อยสู้มากแล้วกัน
โอ้โหหนึ่งดอกก็อย่างว่าแหละ
The shadow thickens.
I thought you'd be more interested.
เฮ้ย
ก็อีพิกใครจะมาเอา
I am dry of all but hate.
เอาเลย เอาเลยพี่มันเซ่เอาไปเลย
ขอบคุณ
โอ้โหไม่มีอะไรให้เลยอะเรื่องเลย
แค่โมเซ่ สู้ต่อจ้ะ
Die, filth.
ไม่ใช่
No life but nature.
เฮ้ยไอ้นี่นี่น่ารำคาญมากเลยอ่ะ
This wouldn't gut a dove.
จะลงไหมเดี๋ยวหนูไปช่วย
Your assistance is noted.
คนครั้งนี้อาจจะ เก็บตัวบูมเยอะหน่อยเพราะว่า
This wouldn't gut a dove.
quest มันเขียนว่าเฮลโมเซ่
What a hungry thing the grave is.
โอ้โห น่ารำคาญสุดๆเลยอ่ะ
Now it may perform its function again.
เอาตังไหม
มีข้างบนด้วยนะตัวหนึ่งมันหนีไป
ไปอยู่นิ่งแป๊บนึง โอ้ดีแฮะสามารถเช็ค
ไปไหนแล้ว
ศัตรูได้อะ
ขึ้นมาข้างบนนี้
นี่เสียงมันตีด้านล่าง
เป็นตัวสีขาวหน่อย
บินผีเลย
ใส่ชุด
Our armor is
นั่นนั่นนั่นอยู่นู่น
มันอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะไปเร็วเกิน
เออ
ตัวนี้เราเก่งด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เก่งถอดดาบขึ้นน่ะตัวละคร
Behold, my weapon is reforged anew.
เดี๋ยวไปช่วยพี่โมเซ่ก่อน
ใช้ท่าพิเศษมาสิ
เจ้าเนี่ย หนีเก่งอ่ะโอ้โห
No life is sacred.
เออหนีเก่งมากเลยอ่ะ
Especially not yours.
บ้าบ้าตังไหม
ไม่ได้แล้วครับพอแล้ว
บ้ามีแค่ 2,000 กว่าอยู่ ผมมี10,000 กว่า เอาสักไป 2,000 ไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเค 4,000 น่าจะได้อยู่
เดี๋ยวไปซื้อก่อน อยู่ตรงนี้
พี่โมเซ่รู้แล้ววิธีข้ามหน้าต่างไงให้เร็วๆก็คือ ถ้าเป็นหน้าต่าง
กดสเปซ 2
FC อยู่
สูงนะ
รอบ
ตรงนี้นะนี่ mark ไว้ให้แล้ว
อือฮึโดยเฉพาะกรณี สูงนะพี่โมเซ่
Converge on my marker at once.
กด space ได้สองรอบเลย แต่ถ้าหน้าต่างต่ำอ่ะก็แค่วิ่งมาแล้วกด space แค่รอบเดียวนะ
เย้ชนะแล้วได้ตังค์10,000 กว่าเลย
เพราะไม่งั้นคุณจะติด
ใช่ใช่ได้ตังค์มาเป็นหมื่นเลย
ทุกคน challenge สีแดงถ้าใครเจอป้ายสีแดงนั้นแล้วคนที่รับอ่ะ เพื่อนของทีมนะต้องปกป้อง คนที่รับเพราะว่าเราจะได้ตังค์12,000 ปกป้อง2
What a hungry thing the grave is.
นาที น่าจะ 3 นาที
อย่าลืมมาซื้อด้วยเด็ก
3 นาที
โอเค
ถ้าปกป้อง 3 นาทีเราจะได้ 12,000อ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ปกป้อง6
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
I owe you.
Damn it.
ๆอื้อหือ
เดี๋ยวค่อยใช้วงมังกรดีกว่าค่อยใช้
Behold, my weapon is reforged anew.
องค์กร ใช้ได้แล้วเหรอ
ค่อยใช้ดีกว่า ยังเหลืออีกตั้ง5 นาทีหนูซื้อมาแบบสีม่วงอ่ะแบบ epic
อ๋อ
เพราะว่าเลเกนเงินไม่พอไม่เป็นไรหรอก
ที่เกมเงินพอแต่ต้องมาซื้อของ
แต่ อือหือ
เดี๋ยวเก็บเงินซื้อให้พี่ที่วงมังกร
ไม่เป็นไรพี่เอาสีม่วงก็ได้ม่วงไม่แตกต่างกันหรอกแค่ความแรงเอง
I shall purify the souls of their filth. Down,
I owe you.
ถ้าบอทตัวนี้นิสัยไม่ดี ให้ไม่ได้บอทเลยบอทนิสัยไม่ดีมาก
The moment for my vengeance is not yet nigh.
คุณรู้ไหม เนี่ยโอ้ย เกือบได้ตัวนั้นแล้วแต่ทำไมต้องแย่งไปด้วย รู้ไหม ลืมแล้วถึงแย่งดาบว่าแย่งดาบทำไมต้องแย่งดาบด้วย
อือหือมันเหลือแค่นิดเดียวเองอะ
หยุด หยุด
ทั้งสองคนเลยเหลือนิดเดียว
หยุด
โมเซ่คนฮิวตัวเองด้วยนะไม่ทันแน่เลย
ก็ฮิวไม่ได้มาตีตลอดเลยอ่ะคือฮิวคือตีแบบตลอดตลอดเลยอ่ะ
พี่โมเซ่พี่โมเซ่มาช่วยกันหน่อย
โมเซ่ตุยแล้ว
เอาเหรอ
ไม่รู้มันทำไมมันตีเร็วมากเลยอ่ะ คือตอนนั้นมันเก็บดาบไปแล้วอยู่ดีก็เลือดลดเยอะเลยอ่ะ อะไรเกิดขึ้นก็
เดี๋ยวรีบไปฮิว
โดน
ไม่รู้
พี่โม
ลุม
เดี๋ยวไปฮิวที่โมเซ่ด้วย อยู่ด้วยทั้งสองคน
ใช่แต่ต้องรอของป้าต้องรอนิดนึง
ถ้าป๊าลืมไปกับเจ๊ตาก็ได้
Your assistance is noted.
I appreciate your help.
ขึ้นมาละ
Now, lovely weapon,
เรือวิมีข้อดี
ไม่มีตัวฮิวเกาะ
instead of
เยอะมาก
เลยอะ
rust,
แต่ข้อ เสียก็มีเหมือนกัน
you shall bathe in blood.
โอ้ ยเกือบเกือบเกือบตาย ไปฮิวกัน พี่ขอโทษนะที่ไม่ได้ช่วยเพราะว่าขอฮิว
อู้เกือบตาย เมื่อกี้มันจะยิงหน้าไม้ใส่ด้วยอะเป็ดอะ <laughs> เหลืออีก3 นาทีนะวงมังกรอะ
Shoot.
จะให้ใช้อะไรก็บอกได้
I am
เหลือเหรอ
One day,
เดี๋ยวได้ katana สาม
I will purify the
โอ้โห
เย
souls of their filth.
้
ลุมดีนัก
ได้ katana สามแล้ว หยุดนะ
ลุมดีนักลุมดีนัก
Gaze upon my enemies.
อือหือ
Like fighting a child.
พี่โมเซ่ไปที่อื่นก่อน
ใช่เดี๋ยวช่วยตีละกัน
ระวัง
Consider yourself under my protection for the moment.
เฮ้ย หนีจะหนีจะ หนี
I won't forget this.
ฮิวฮิว ฮิวเลยแล้วก็ได้แล้วที่รอด
อือหือ
อืม ไปเผาทำไมเนี่ย
Oh, out of those so soon.
โอ้โห คืออะไรเนี่ยการสู้กับเพื่อนเราไม่ได้สู้กับบอทตอนนั้นตายแล้วอยู่ดี ก็มาสู้อีกตัว
Thought you'd be more interesting.
มันเรียกว่าลา
I owe you one.
ขอเก็บแล้วกัน IOU นี่คืออะไร
โอ้โหไม่มีตัวฮิวเกราะเลยอะแทบหาไม่ได้เลยอะ เอาเก็บไปเลยเร็ว
มันเกาะอันนี้ป้าไปเลย จริงที่ฮิวเกาะหายา
ๆสุดๆเลยอะหาที่ฮิวเกราะไม่ได้เลยอะ
กมาก
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
เอามาเอาไปเอาไป
มันซื้อเก็บไปต่อหน้าต่อตาเลย
เอาไปเอาไป
เอานี่ไงที่ฮิวเกราะเต็มเลย นี่มาเอาดิศพเนี้ย
ถ้าใครจะกุ๊บพิวหรือเอาอะไรมาก็เอามาให้หนูนะอุ้ย
เฮ้ยว่าทำไมไม่ค่อยเก่งเพราะยังไม่ได้ใช้สักเครื่องรางเลย
อุ้ย
โอ้โหทำไมโกงจังเลยเนี่ยที่บอทนาวิดแรงกันจัง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำ damage แรงมาก
Why do they challenge me? It never ends well for them.
ไหนแปมซี่อยู่ไหน
ไม่เป็นไรหนูล่อมันด้วยลมได้
โอเค ล่อมันมา
ทำไมเก็บน้ำทำไมเก็บไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ช่วงงานเกิดขึ้น
My blade is ready to unsheath.
เดี๋ยวช่วย
I shall purify the souls of their filth.
อุ้ยโดนเผา อุ้ย
เอาซิมาซิ
วงมาแล้วนะ
โอ้ยทำไมกดดับได้เกิด อะไรขึ้น
You have our gratitude.
นู่นนู่นหนีไปนู่นตัวหนึ่ง
มันน่าจะคิดว่าเรามีเยอะกว่ามันก็เลยหนี
โอ้โหดูมันหนีไปดิ
เดี๋ยวฆ่าเองนะป๊าป๊า
They're not prepared for the torment that awaits them.
โอ้โห
The moment do they challenge me? Never ends.
โห มาเยอะมากเสียงดังมากเลยอ่ะ
ให้หนูขอใช้วงมังกรก่อนเวลาใกล้หมดแล้วเดี๋ยวหนูไปช่วย
ต้องใช้วงมังกร
เผื่อมันอาจจะมาระเบิดตรงนี้บ้าง ฮิวจากระยะไกล
บอทปกติมันไม่ค่อยสู้กันเองเลยเนาะไม่รู้มันเป็นอะไร
พยายามฮิวให้ได้2คนนะ
มันแทบจะไม่สู้กันเองเลย
I appreciate your help.
You have our gratitude.
I owe you.
Now, lovely weapon, instead of rust,
ต้องใช้วงมังกรเลยนะ เนี่ย
you shall bathe in blood.
เวลามันจะหมดแล้วด้วยหนูได้ใช้ ไม่ต้องหลบวงมังกรนะเพราะว่าเราคือคนเรียกมันออกมา
Now.
แล้วแบบมันเต็มใจจะมาช่วย
เป็นมังกรน่ารักมาช่วย ว่ามันเป็นการหายใจของมังกร มันโหดจังเลยการหายใจ
Only
ทีนี้ใช้ดาบ
พุ่งไปแล้วนะเมื่อกี้มันไม่หมุนให้
อ๋อเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวหนูไปช่วยอ๋อหนูฆ่าคนได้ ตัวนึง ไม่ได้คนหรอกเรียกว่าบอท พี่โมเซ่ถ้าไม่ไหวเลยแค่เลือดก็วิ่งหนีไปเลยนะ
I can't believe I didn't see them coming!
สู้ได้อยู่แหละแต่จะสู้นาน
Your assistance is noted. You have our gratitude.
I thought you were supposed to be good.
Die, filth.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
The moment for my vengeance is not yet nigh.
หนูทำได้แค่ฮิวน้องก่อนนะ
ว้าวว้าว
I owe you one. Damn it.
มาตอนไหนเนี่ย ถ้ามีแต่ตัวแย่งกันเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันคืออาวุธอะไรอ่ะที่เป็นตุ้มๆเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
I appreciate
Your assistance is noted.
เกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บอยู่ดีก็ตาย
The healing may begin.
วิ่งหาปุ๊บมันก็ ตาย
เออเออ
I appreciate your help.
ช่วย
Your death was not
You have our gratitude.
เดี๋ยวใช้พลังผีอันเดียว
They're not prepared for the torment that awaits them.
เอาดาบหายไปไหนอ่ะ
Oh.
เอาดาบกลับคืนมาซะ อ่ะ ตายไปเอาดาบกลับคืนมา
อยู่ในวงกันแล้ว
A dove.
ดาบดาบดาบ
พี่โมเซ่อยา
ไปรีบไปก่อนวงมาแล้ว
ไม่ดาบ ดาบกลับคืนเอาดาบหายไปไหน
ไม่ต้องสนใจเรื่องดาวหรอกพี่โมเซ่ออกมาเลย
โอ้โหเก็บอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ดาบหายไป สองเล่มเลยอ่ะ
Our armor is whole again.
จบเลย ไม่มีดาบที่ไว้สำรองเลยว่า
Behold, my weapon is reforged anew.
ถ้ามีคนแย่งอีกรอบนี้คือน่าจะต้องใช้มือต่อย
Oh,
ขนาดนั้นเลยเหรอ
out of those so soon.
โอ้โห เชื่อเลย
เพื่อนตาย
เข้ามาในวงละ
I deduce that we should go.
เนี่ย
ทุกคนฆ่ามาเลย final แล้ว
ใช่ final แล้ว เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เจอสองตัว
เอา
ให้ออกไปด้านนอกออกไปด้านนอก
อู้ถอดดาบได้ไงนี่ อุ้ยหนูตายเลยอะ
ไป ตายเหรอ
The moment for my vengeance is not yet nigh.
สู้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 
This wouldn't gut a dove.
เหลือตัวสุดท้ายเอง
ไม่เหลืออีกสองตัว เดี๋ยวให้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอีก
อ๋อ
My blade is ready to
ตัวนึงตาย ในวงอ่ะ
Helping me like that.
unsheath.
ตอนแรกเหลือสองตัวสุดท้าย
โอ้โหหนูกำลังจะ
อื้อหือ
กดให้อยู่เลยอะ
No life is sacred,
อ๋อชนะแล้ว ชนะแล้วเย้ชนะแล้วทุกคน
especially
ไอ้นี่มันกวนมากเลยนะตัวสุดท้ายเนี่ย
ใช่ยังจะอยู่อีก
แล้วไอ้ตุ้มๆที่ว่าเป็นเหมือนดอกไม้นะมันคืออะไรอ่ะไม่เคยใช้เลยอาวุธเนี้ย
มันเป็น มัน ไม่อะมันคือ
แล้ว greatsword นี้แทบจะไม่เจอเลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกัน
นั่นสิ นั่นสิมันเป็นหมาแบบผักกาดอะมันเป็นอีเวนต์มันจะออกมาเป็นอาวุธ
สรุปแล้วตัวละครใหม่นี้มีอะไรบ้างคะ
มีตัวละครที่ชื่อว่าไซนะเป็นผู้หญิง
พอดี ใช
มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง
่
ก็คือพอเวลากด V แล้วอะ ไปตีพวกบอทไม่ก็ผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมเรานะทำให้เลือดเพิ่มได้พอเวลาคลิกซ้ายค้างนะทุกคน เพิ่มได้ดีอยู่นะ
หรอ
แล้วหนูรู้สึกว่าตัวละครนี้วิ่งเร็วผิดปกติด้วย
ก็คือว่องไวกว่าตัวอื่น
ใช่
หรอ
คือ damage มันก็โอเคนะ
โอเคครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแล้วนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า bot เนี่ยถอดดาบเก่งมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็กับพี่แมสซี่พี่โมเซ่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็คือเรานานๆเล่นทีก็เลยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับจังหวะของมันนะครับ
ใช่
ยังไงเพื่อนๆก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอก ก็มีทักษะพิเศษก็คือค่อนข้างว่องไวนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดได้เอง
ทุกคน
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมมาโม Channel แล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ